โรงเรียนวัดเสาธงกลางได้จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2563 ครับ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนวัดเสาธงกลางอำเภอบางเสาธง นาย Chamnan po-em ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเสาธงกลาง จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้า สุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 42 พรรษา 3 มิถุนายน 2563 โดยมีทีมงานภาพยนตร์ไอ้ไข่วัดเจดีย์บริษัทไอยราแอนิเมชั่นแอนด์สตูดิโอจำกัดนำนักแสดงเข้าร่วมพิธีสำหรับบรรยากาศของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ นาย Chamnan po-em ผู้อำนวยการโรงเรียน ประธานในพิธีประกอบพิธีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ จากนั้นก็ได้นำคำกล่าวถวายพระพรชัยมงคล และประกอบพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ในสมุดลงนามพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมพิธีตามลำดับ โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยพระราชหฤทัยห่วงใยอาณาราษฎรครับ
และได้ส่งดำรงตำแหน่ง รองผู้บัญชาการ